กวินชี้แจงแล้วหลังโดนหาว่าโกง เหมือนมรสุมรุมเร้าเลยนะคะสำหรับนักร้องหนุ่มแรปเปอร์ชื่อดังอย่างกวินดูวาลเนี่ยสามีของสาวปุ้มปุ้ยพรรณทิพาเพิ่งโดนดราม่าตัดต่อภาพชาวเน็ตมองไม่ให้เกียรตินักแสดงซีรีส์ Squid Game เมื่อไม่นานมานี้วันนี้นะคะมีดราม่าอีกที่ว่าอยู่ดีๆเนี่ยก็มีเพจดังเนี่ยออกมาแฉว่าแรปเปอร์ทรงดีรักโกงเงินเพื่อนร่วมงานหลักล้านไปเปย์ แรปเปอร์ทรงดีรักคนดังกล่าวนั้นโกงเงินเพื่อนร่วมงานหลักล้านไปเปย์สร้างภาพโชว์รวย บอกให้เด็กเขียนไรม์ให้ พอเขียนเสร็จบอกของไม่ดีไว้ค่อยมาทำเพลงด้วยกันใหม่ สักพักเอาเนื้อเพลงที่น้องเขียนมาใช้ทำเพลงกับศิลปินอื่น แล้วไม่ให้เครดิต แถมได้ข่าวว่าไรม์ในเพลงอื่นๆก็ก๊อปมาล้วนๆ ต้นทางที่โดนก๊อปเขาได้อะไรไหม รู้ยอดวิวเยอะแยะมีเพลงร้อยล้านหลายล้านรวยมาก แต่ส่วนแบ่งเพลงให้คนที่ทำเพลงกับไหมวะ โดยเพจนี้นะคะ ได้หย่อนคำใบ้ในโพสต์ต่างๆนะคะ แปะรูปรถบ้าง แปะกระเป๋าบ้างนะคะ ชาวเน็ตเนี่ยก็ชี้กันไปว่าคนคนนั้นเนี่ยแรปเปอร์คนนั้นต้องเป็นกวินดูวาลแน่นอน ล่าสุดนะคะเช้านี้นะคะ กวินไม่รอช้านะคะ ได้ออกมาชี้แจงเรื่องดังกล่าวนะคะ โดยหนุ่มกวินเนี่ยโพสต์ว่าขอชี้แจงครับ จากกรณีที่มีสำนักข่าวต่างๆ หรือสื่อบางสื่อนำเรื่องราวลง ซึ่งไม่เป็นความจริง ผมขอชี้แจงรายละเอียดดังนี้ครับ 1. ข้อกล่าวหาที่ผมโกงเงินหลักล้านมาให้ภรรยานั้นไม่เป็นความจริงแม้แต่น้อย เพราะรายได้ที่ผมได้จากเพลงนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของรายได้เมื่อ 3 ปีที่แล้ว ส่วนรายได้หลักณปัจจุบันมาจากการที่ผมทำธุรกิจกับทางภรรยา 2. ในส่วนของเพลงที่เป็นประเด็นอยู่ในตอนนี้ ปล่อยเมื่อ 3 ปีที่แล้วกับศิลปินอีกท่าน ซึ่งในเวลานั้นผมชื่นชมผลงานของเขา จึงได้ชวนเขามา feat เพลงด้วย หลังจากที่เขาได้ตอบรับคำเชิญต่อมาได้มีการพูดคุยถึงคอนเซปต์ของเพลง ซึ่งตอนนั้นได้มีเนื้อร้องทำนองและดนตรี ซึ่งมีคุณนีโน่เป็นโปรดิวเซอร์ในการคุมโปรเจกต์ของเพลงนี้ ส่วนศิลปินท่านนั้นที่มา feat ได้มีการปรับเนื้อร้องในบางส่วนที่ผมแต่งขึ้นมาไว้ก่อนแล้ว ซึ่งทำให้เพลงสมบูรณ์ขึ้น และคิดเนื้อร้องทำนองเพิ่มเติมในส่วนของตัวเอง โดยภายหลังจากที่ผมได้มีการสอบถามค่าตัวและตกลงค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 50,000 บาท ซึ่งหลาย ๆ ครั้งที่ตัวผมไป feat กับศิลปินท่านอื่น ผมได้มีการตกลงเรื่องค่าใช้จ่ายในส่วนของผม หรือในบางครั้งก็ไปด้วยใจไม่ได้คิดเรื่องค่าตอบแทน และในการทำเพลงแต่ละเพลง ผมมีการจดลิขสิทธิ์อย่างถูกต้องตามกฎหมาย และเป็นคนลงทุนออกค่าใช้จ่าย ไม่ว่าจะเป็นค่าศิลปินที่มา feat ค่าโปรดิวเซอร์ ค่า production MV ค่านักแสดง ค่า location ค่า Mix and Master ค่าโปรโมททางการตลาด สื่อโซเชียลมีเดีย และรับความเสี่ยงทั้งหมด การทำเพลงด้วยตัวเอง ผมก็ไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเพลงไหนจะดังหรือเพลงไหนจะไม่ดัง ในแต่ละครั้งมีศิลปินท่านอื่นชวนผมไป feat หากเพลงเหล่านั้นได้รับความนิยม ผมก็แสดงความยินดีกับเขา และไม่มีการเรียกร้องส่วนแบ่งเพิ่มเติมใดๆภายหลังจากการปล่อยเพลง ผมได้รับการติดต่อเพื่อขอส่วนแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมยินดีแบ่งส่วนแบ่งให้ศิลปินอีกท่านนอกเหนือจากค่า feat ที่ตกลงกันไว้แล้ว ผมเรียกสิ่งนี้ว่าน้ำใจ ซึ่งมีมูลค่ามากกว่าที่ทางเพจได้โพสต์ statement 3 ส่วนเรื่องที่ผมไม่ตอบแชทเพราะปัญหาอะไรนั้น เราสองคนและทีมงานที่อยู่ในเหตุการณ์เวลาไปทัวร์ในหลายครั้งต่างรู้ดี 4 ประเด็นของผู้ไม่หวังดีที่เผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จและข้อมูลบ้านเลขที่ที่อยู่ของผมเอามาเผยแพร่สู่สาธารณะถือเป็นข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งทำให้ผมและครอบครัวไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ในส่วนนี้ทางเราจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด ข้อมูลที่ผมกล่าวมาทั้งหมดเป็นเรื่องจริง และผมพร้อมจะพิสูจน์ด้วยตัวเองในชั้นศาลขอบคุณครับ พร้อมลงชื่อนะคะว่ากวินนิโคลัสดูวาน ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปจะเกิดการฟ้องร้องไหมเราคงต้องรอติดตามทางฝั่งของกวินอีกทีหนึ่งนะคะ